คุณเคยคิดไหมว่าเครื่องบินขับไล่ในตำนานอย่าง F แปดสิบหก Sabre ที่เคยสร้างชื่อเสียงในสงครามเกาหลี จะกลับมามีชีวิตอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก ที่ประเทศไทย ตอนนี้มันถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ติดตั้งระบบขีปนาวุธและเทคโนโลยีล้ำสมัย ทำให้มันไม่ใช่แค่ของเก่าแต่เป็นอาวุธยุคใหม่ที่พร้อมใช้งาน วันนี้ที่ UNIQUE CAR AUTOS เราจะพาคุณไปดูการฟื้นคืนชีพของ F แปดสิบหก Sabre ตั้งแต่การอัปเกรดความหมายต่อกองทัพไทยไปจนถึงราคาที่หลายคนต้องอึ้งห้ามพลาดเด็ดขาด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ UNIQUE CAR AUTOS ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของเครื่องบินรบ เทคโนโลยีทางทหารและวิวัฒนาการของตำนานที่กลับมามีชีวิตใหม่ ถ้าคุณรักในพลังของเครื่องจักรและเรื่องราวการป้องกันประเทศ คุณอยู่ถูกที่แล้วครับ เมื่อเอ่ยถึงชื่อ F แปดสิบหก Sabre หลายคนคงนึกถึงภาพการรบเหนือน่านฟ้าเกาหลีในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เครื่องบินรบรุ่นนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของยุคเครื่องบินเจ็ต ด้วยการใช้ปีกแบบ Wall Swept Wing ทำให้มันมีความเร็วสูงและคล่องตัว สามารถต่อสู้กับ เอ็ม ไอ จี สิบห้า ได้อย่างสูสีนับเป็นเครื่องบินที่สร้างชื่อเสียงให้กับกองทัพอากาศสหรัฐและพันธมิตร รวมถึงประเทศไทยเองก็เคยมี F แปดสิบหก อยู่ในประจำการช่วงสงครามเย็นมันจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัยและความภาคภูมิใจในยุคนั้น เวลาผ่านไปกว่า เจ็ดสิบ ปีหลายคนคิดว่าตำนานอย่างซาเบร่คงหมดบทบาทไปแล้วแต่ในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยกลับเลือกที่จะชุบชีวิตมันขึ้นมาใหม่ โดยเปลี่ยนบทบาทจากเครื่องบินขับไล่ดั้งเดิม กลายเป็นแพลตฟอร์มสำหรับติดตั้งขีปนาวุธ ทดสอบระบบอาวุธและใช้เป็นเครื่องบินฝึกในยุคปัจจุบัน การอัปเกรดครั้งใหม่นี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างกองทัพอากาศไทยกับบริษัทด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ รวมถึงผู้เชี่ยวชาญจากต่างชาติ เป้าหมายคือการปรับปรุงโครงสร้างและระบบของซาเบรให้รองรับเทคโนโลยีสมัยใหม่โดยจุดสำคัญที่ได้รับการเปลี่ยนแปลง ได้แก่ห้องนักบินที่ติดตั้งจอดิจิทัลและระบบ เอช ยู ดี ใหม่เพิ่มความสะดวกในการควบคุมระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ซึ่งทำให้ซาเบรสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้แม่นยำมากขึ้น เครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงโดยใช้เทอร์โบแฟนสมัยใหม่ให้แรงขับสูงขึ้นแต่ประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเดิม โครงสร้างลำตัวที่เสริมด้วยวัสดุคอมโพสิตทำให้มีความทนทานและน้ำหนักเบาลง ทั้งหมดนี้ทำให้ F แปดสิบหก Sabre ที่เราคุ้นตากลายเป็นเครื่องบินยุคใหม่ที่พร้อมสำหรับการทดสอบและภารกิจเสริม กองทัพไทยไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นคู่แข่งกับกริปเปนหรือ เอฟ สิบหก ที่ยังประจำการอยู่แต่ใช้เป็นเครื่องมือฝึกนักบิน และที่สำคัญคือใช้ทดสอบระบบขีปนาวุธโดยไม่ต้องเสี่ยงกับเครื่องบินรบหลักที่มีมูลค่าสูง จุดเด่นอีกอย่างคือการที่ซาเบรถูกปรับให้สามารถติดตั้งขีปนาวุธได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น พี วาย ที เอช โอ เอ็น ห้า ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะสั้นที่มีความแม่นยำสูง ระเบิดนำวิถีสำหรับการโจมตีภาคพื้นดิน รวมถึงต้นแบบขีปนาวุธที่ไทยพัฒนาขึ้นเองก็ถูกนำมาทดสอบกับซาเบรเช่นกันสิ่งนี้ทำให้โครงการซาเบร สองพันยี่สิบหก กลายเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความมั่นคงและการพึ่งพาตนเองด้านอาวุธของประเทศไทย สิ่งที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดก็คือเรื่องราคา เพราะแน่นอนว่าการซื้อเครื่องบินรบใหม่สักลำในปัจจุบันต้องใช้เงินมหาศาลกริปเป็นหนึ่งลำมีราคากว่า แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ ส่วน เอฟ สามสิบห้า นั้นแพงกว่า ร้อย ล้านดอลลาร์ แต่การอัปเกรด F แปดสิบหก Sabre หนึ่งลำใช้เงินเพียง สิบสองถึงสิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือราว สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทไทยเท่านั้นถือว่าถูกกว่ามาก และทำให้กองทัพสามารถมีจำนวนเครื่องบินฝึกและเครื่องบินสำหรับทดสอบขีปนาวุธเพิ่มเติมได้โดยไม่กระทบกับงบประมาณมากนัก การตัดสินใจฟื้นฟูซาเบรยังสะท้อนแนวทางการใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาดของกองทัพไทย เพราะแทนที่จะปล่อยให้เครื่องบินเก่ากลายเป็นของตั้งโชว์ พวกเขากลับนำมันกลับมาใช้ใหม่ในรูปแบบที่เหมาะสม สร้างคุณค่าเพิ่มขึ้นอย่างมากอีกทั้งยังเป็นการเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ทางทหารกับยุคปัจจุบัน ทำให้นักบินรุ่นใหม่ได้สัมผัสกับตำนาน และทำให้ประชาชนรู้สึกภาคภูมิใจที่เห็นตำนานฟื้นคืนชีพ เมื่อมองในภาพรวมโครงการ F แปดสิบหก Sabre Missile สองพันยี่สิบหก ของไทยอาจไม่ได้ทำให้ประเทศมีเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดในโลก แต่สิ่งที่ได้คือแพลตฟอร์มที่คุ้มค่า ใช้งานได้จริงและช่วยลดภาระของเครื่องบินรบหลักอย่างกริปเป็นและ เอฟ สิบหก นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้นักวิจัยไทยได้พัฒนาขีปนาวุธและระบบอาวุธใหม่ๆ โดยมีซาเบรเป็นสนามทดสอบที่สมบูรณ์แบบ สุดท้ายนี้ F แปดสิบหก Sabre ไม่ใช่แค่เครื่องบินเก่าที่กลับมาบิน แต่คือสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์ ความคุ้มค่าและความมุ่งมั่นของประเทศไทยในการพัฒนากองทัพอากาศให้ก้าวไปข้างหน้า ในปี สองพันยี่สิบหก มันอาจจะไม่ได้อยู่ในแนวหน้าของสนามรบ แต่ก็เป็นกำลังเสริมที่มีคุณค่ามหาศาล และเป็นการพิสูจน์ว่าแม้แต่ตำนานจากอดีตก็ยังสามารถกลับมามีบทบาทสำคัญได้อีกครั้ง เอาโทช่อง นี่คือ UNIQUE CAR AUTOS ที่พาคุณไปรู้จักเรื่องราวของเครื่องบินรบและเทคโนโลยีทางทหารในแบบที่ไม่เหมือนใคร ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันอีกครั้งครับ